สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ภายใต้คำสั่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทำหนังสือมาสอบถามเรื่องข้อกฎหมาย ว่าคุณสมบัติ ของรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบมีความผิดหรือไม่ แต่เผอิญ สำนักนายกรัฐมนตรีโดยคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนี่ ไม่ได้ถามทั้งมาตรา มาตราหนึ่งร้อยหกสิบตามรัฐธรรมนูญนี่ มันมีคุณสมบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีวงเล็บแปดข้อการกำหนดคุณสมบัติของรัฐมนตรี ต้องไม่ขัดคุณสมบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่แปดข้อ สำนักงานนายกรัฐมนตรีส่งไปกฤษฎีกาซึ่งกฤษฎีกาไม่ใช่ศาลนะ เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคณะรัฐมนตรีและเป็นที่ปรึกษากฎหมายในการบริหารประเทศเขียนกฎหมายด้วยเนี่ย เลขาธิการสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ส่งเอกสารไปสอบถามที่กฤษฎีกา แต่ระบุว่าสอบถามเฉพาะวงเล็บหกและวงเล็บเจ็ดวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บหกคือไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเก้าสิบแปดมาตราเก้าสิบแปดคือลักษณะต้องห้ามต้องไม่ติดคุกหรือติดคุกมาอย่างน้อย ผ่านคุกมาแล้วสิบปีวงเล็บเจ็ดไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด คำท้ายที่กฤษฎีกาตอบมายังสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนี่สำคัญมาก ทั้งนี้การให้ความเห็นในกรณี เป็นการตอบข้อหารือที่ผู้แทนสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีชี้แจงต่อ กฤษฎีกาคณะพิเศษว่าประสงค์จะขอหารือเฉพาะกรณีมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บหกประกอบรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ดเท่านั้นการหารือนี้เกี่ยวข้องกับ การพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอันเป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ทำตัวเป็นศรีธนญชัย คือแทนที่คุณจะ ขอให้กฤษฎีกาตีความมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ เต็มมาตรา ทุกอนุทุกวงเล็บ คุณกลับไปหารือเฉพาะวงเล็บหกและวงเล็บเจ็ดพวกเราฟ้องวงเล็บสี่และวงเล็บห้า เราฟ้องว่าพิชิตชื่นบานนั้น ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และ วงเล็บห้าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงใช่ไม่ใช่ ดังนั้นสิ่งที่พวกเราไปยื่น ให้กกตวินิจฉัยเพื่อให้กกตส่งไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจึงชอบด้วยกฎหมายและถูกรัฐธรรมนูญชัดเจน เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่า เมื่อคุณสมบัติของพิชิตชื่นบานขัดรัฐธรรมนูญ คนที่นำเรื่องทูลเกล้า ให้ลงนามในพระปรมาภิไธยแต่งตั้งเป็นคณะรัฐมนตรี และคนที่สนองพระราชโองการคือเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีคุณเอาคนที่ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปเสนอทูลเกล้าให้เป็น รัฐมนตรีทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทคุณเอาคนไม่ดีไปทูลเกล้าขัดรัฐธรรมนูญคนที่ต้องรับผิดชอบคือนายกรัฐมนตรีคุณเอาคนที่ขัดรัฐธรรมนูญเพราะคุณศรีธนญชัยเอง ถ้าคุณปรึกษากฤษฎีกาตามที่นายก ตามที่เศรษฐากล่าวอ้างเนี่ย ก็นักข่าวไปถามเศรษฐาบอกคปทกองทัพธรรมสปสเขาไปยื่น กกตให้ตีความ นายกคิดว่าไงนายกบอกว่า ผมหารือกับกฤษฎีกาใช่แล้ว แต่พอมาดูไส้ในคุณหารือแบบศรีธนญชัยคุณจึงไม่ได้ข้อเท็จจริงทางด้านกฎหมายพอไม่ได้ข้อเท็จจริงคุณไม่มีความรู้ทางกฎหมายคุณก็นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าผิดครั้งหนึ่งคือคุณเอาบุคคลที่คุณสมบัติไม่ครบ ผิดตามรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าพรุ่งนี้คุณเอาคุณที่ผิดกฎหมายเนี่ยไปถวายสัตย์อีก ดังนั้นความผิดซ้ำซ้อนครั้งนี้ปปช ที่จริงไม่ต้องรอให้พวกเราไปจัดการหรอกหน้าที่ปปชเนี่ย คุณต้องดำเนินการ ให้ เศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที นี่พอเศรษฐาหลุดออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มันก็ไปทั้งคณะใช่ไหม นี่ไงผมต้องบอกว่า สงสัยได้กลับบ้านเร็ว นี่ผมสงสารรู้ไหม พอสถานการณ์แบบนี้ คิดย้อนกลับไปผมสงสาร ไอ้คนที่เคยช่วยทักษิณน่ะ ไอ้พวกข้าราชการที่ช่วยทักษิณน่ะตอนนี้กลาหัวจะไม่มีเริ่มสั่นๆแล้วนะพอหลักฐานมันชัดกฤษฎีกาเองก็ออกตัวว่าเขาหารือมาเฉพาะวงเล็บหกวงวงเล็บเจ็ด จึงให้คำปรึกษาไปเฉพาะที่หารือมาอีกทั้ง ความหมายของกฤษฎีกาที่หารือไม่ใช่ข้อชี้ขาดว่าถูกหรือผิด ข้อชี้ขาดว่าถูกหรือผิดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นสิ่งที่เราไปยื่นก็เป็นไปตามที่กฤษฎีกาตีความว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวชี้ขาดคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเลี่ยงบาลีคุณก็รู้ว่าพิชิตชื่นบานขาดคุณสมบัติแต่คุณทำเพื่อเอาใจทักษิณตามคำสั่งของทักษิณชินวัตร เมื่อคุณทำเช่นนี้มันขัดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายละคายเบื้องพระยุคลบาท เดี๋ยวปรึกษากับพี่อานนท์ว่าจะไปแจ้งมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับเศรษฐาทวีสินด้วยกฤษฎีกาไม่ใช่ศาล เขาเพียงให้ความเห็นทางข้อกฎหมายในการบริหารประเทศคนที่สั่งว่าผิดหรือไม่ผิดคือศาลและวันนี้กฤษฎีกาก็เลยออกตัวว่าข้อหารือของนายกรัฐมนตรีที่ให้สำนักงานเลขาธิการนายกหารือมาที่กฤษฎีกานั้นกรุณาถามย้ำอีกครั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องแล้วสำนักนายกไม่ต้องไปถามแล้วเพราะว่าพี่น้องที่นี่เอาไปถามให้แล้วใช่ไม่ใช่ และเมื่อถามให้แล้วการกระทำผิดมันเกิดขึ้นแล้ว คุณนำชื่อพิชิตชื่นบานคุณคนที่ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคูณเก้า มีพระปรมาภิไธยลงมาแล้ว ความผิดคุณสำเร็จแล้วทั้งพิชิตชื่นบานและเศรษฐาทวีสิน การกระทำผิดสำเร็จในฐานะนายกรัฐมนตรี นี่สำคัญมาก ดังนั้น ผมถึงบอกว่าสงสัยได้กลับบ้านเร็วกว่าในทำเนียบรัฐบาลก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่รักความเป็นธรรม รักความถูกต้อง เขาได้ฟังเสียงของเราเนี่ยทุกวัน เราปราศัยนี่เขาได้ยิน พอได้ยินเอกสารมันก็เลยไหลมาทางน้ำข้ามน้ำมายังไงไม่รู้ ทำทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับความถูกต้องหมดเลย คุกก็ไม่ติด แถมมาตั้งคนที่ติดคุกมาเป็นรัฐมนตรีอีกไม่ต้องจบกฎหมายก็รู้ว่ามันไม่มีจริยธรรมใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องตีความเลย คุณกระทำผิดในฐานะทนายความ เอาเงินสองล้าน ไปให้เจ้าหน้าที่ผิดศาลสั่งจำคุกในฐานะทำจริยธรรมวิชาชีพทนาย แค่นี้คุณสมบัติส่วนตัวไม่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความไม่ต้องอ่านกฎหมายตามรัฐธรรมนูญคุณสมบัติคุณคอร์รัปชันอาชีพตัวเองคุณทำลายอาชีพตัวเองคุณจะเอาคุณสมบัติข้อไหนมาเป็น รัฐมนตรีใช่ไม่ใช่ นี่คือเกมกระชับอำนาจรอบใหม่ ที่วันนี้เราเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าเป็นแนวหน้าในการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคม พอเราพูดดังเข้า ดังเข้าสังคมให้ความสนใจสังคมให้การสื่อสารว่าสิ่งที่พวกเราพูดบนเวทีมันถูกต้องคนที่อยู่หลังๆเบื้องหลังก็เลยต้องสนับสนุนเวทีแห่งความถูกต้องเพราะสิ่งที่เราสู้มาเคลื่อนไหวมาโดยตลอดตั้งแต่พันธมิตรจนถึงวันนี้ คือการปฏิรูปการเมืองครั้งสำคัญ ก็มันยังการเมืองยังไม่ปฏิรูปแถมถอยหลังลงมาอีกคุณเอาขี้ข้าของคุณมาปกครองประเทศมาบริหารประเทศทักษิณชินวัตรสั่งการทั้งเศรษฐาสั่งการทั้งนักการเมือง มันเป็นการเมืองขี้ข้าเป็นกงสีการเมือง ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องสู้กับระบอบทักษิณอยู่ คุณไม่แปลกใจเหรอ คุณไม่ตกใจเหรอ คุณสมบัติแบบพิชิตชื่นบาน ซึ่งเป็นลูกน้องขี้ข้าของทักษิณเนี่ย มาเป็นรัฐมนตรีได้ เอาความดีความชอบตรงไหนมา เอาความดีตรงไหนที่บริหารประเทศ เอาความชอบตรงไหนที่ทำงานเพื่อประเทศ ก็คุณรับใช้ทักษิณมาโดยตลอด คุณไม่เคยรับใช้ประเทศเลย โกงประเทศ โกงความยุติธรรม คุณสมบัติก็ไม่ครบอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องทำ เดินหน้าปฏิรูปการเมืองไทย เซฟประเทศไทย เดินหน้าปฏิรูปการเมือง